ครับ สวัสดีครับ พบกับช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับสำหรับทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ว่าราคาทองคำจะได้รับแรงกดดันนะครับ จากแนวโน้ม การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณแล้วก็มีทิศทางที่สดใสออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ทิศทางแล้วก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าราคาทองคำก็มีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาไม่มาก เพราะว่าแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร จะมีทิศทางและมีโมเมนตัมออกมาในระดับที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับ แต่ราคาทองคำยังสามารถปิดตลาดในแดนบวก ทั้งนี้หากเทียบเป็นรายสัปดาห์นะครับ ราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลครับ บวกได้ประมาณ 10 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น ทั้งนี้นักลงทุนยังมีการคาดการณ์นะครับ ว่าแนวโน้มทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีความพร้อมที่จะให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการขยับหรือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้ อาจจะทำให้เฟดเนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมประจำเดือนมีนาคมถึง 0.5 basis point โทษครับ 0.5% หรือว่า 50 basis point นะครับ สัญญาณดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่กลับเข้ามาเป็นปัจจัยกดดันให้ทองคำขยับขึ้นได้ในลักษณะที่ค่อนข้างจำกัด ทั้งนี้ยังมีอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 2 ปีแล้วก็ 5 ปีแล้วก็ 10 ปีนะครับ ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ตามกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการคุมเข้มนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ สัญญาณดังกล่าวยังคงทำให้ทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัดครับ ทั้งนี้หากเรามาดูในส่วนของแนวโน้มและก็ทิศทางดอลลาร์นะครับ เราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าดอลลาร์แม้ว่าจะมีการฟื้นตัวหรือว่ามีการ rebound ขึ้นจากระดับสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยดอลลาร์ก็มีการทิ้งตัวหรือมีการอ่อนค่าลงค่อนข้างมากครับ ดังนั้น การที่ดอลลาร์มีการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ในระดับที่ค่อนข้างจำกัด จึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังคงส่งผลให้ทองคำยังสามารถเคลื่อนไหว แล้วก็ทรงตัวได้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงครับ หรือว่าการที่ดอลลาร์ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาไม่ถึงระดับ 96 ต่อดอลลาร์นะครับ เรายังมองว่าการทิ้งตัวหรือการดิดตัวขึ้นมาของดอลลาร์ถ้าเทียบจากช่วงที่ผ่านมาเป็นฐานของเขา แล้วเขาก็หลุดฐานระดับ 96 95.9 ลงมาเนี่ยทำให้การ rebound แล้วก็การฟื้นตัวกลับในระดับจำกัด อาจจะมีโอกาสที่ดอลลาร์จะมีการอ่อนค่าแล้วก็ปรับตัวลงต่อได้นะครับ นักลงทุนยังวิตกกังวลครับต่อแนวโน้มและก็สถานการณ์เงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐที่ยังคงมีการเร่งตัวขึ้นนะครับ น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันให้ ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าได้ไม่มากหรือขยับขึ้นได้ไม่มากนอกจากนี้ครับในส่วนของการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆอย่างเช่นธนาคารกลางอังกฤษและก็ธนาคารกลางยุโรปที่มีการทยอยคุมเข้มนโยบายการเงินนะครับท่าทีดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ส่งผลให้แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวสกุลเงินปอนด์และก็สกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นจนมาเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของดอลลาร์นะครับดังนั้นเนี่ยดอลลาร์ที่ทิ้งตัวแล้วก็ดิ่งตัวลงมาค่อนข้างเยอะแม้ว่าจะได้รับแรงหนุนจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังคงมีทิศทางที่ไม่ได้ดีมากนักมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นในระยะสั้นแต่ก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อทั้งนี้เนี่ยฐานของดอลลาร์ในระดับถัดไปจะอยู่แถวๆระดับ 94.55 94.50 ดอลลาร์นะครับแนวโน้มและโมเมนตัมของการอ่อนตัวหรือการร่วงลงต่อของดอลลาร์ก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมา support ในส่วนของทองคำให้มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นแต่การที่ดอลลาร์อ่อนค่าหรือทิ้งตัวลงก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ไปทำให้ค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้นดังนั้นแนวโน้มและโมเมนตัมของการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ยังคง support แล้วก็สนับสนุนทองคำอยู่ต้องบอกว่าสภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council เนี่ยมีการเปิดเผยนะครับภาพรวมปริมาณการซื้อขายของทองคำโดยเฉพาะบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆในปี 2021 หรือปี 2564 ก็คือปีที่ผ่านมานะครับพบว่าในช่วงต้นปีแรกหรือว่าในช่วงครึ่งปีแรกนะครับธนาคารกลางต่างๆเนี่ยมีการสะสมทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากครับแท่งสีเขียวเนี่ยเป็นการบ่งชี้นะครับว่าการซื้อของทองคำของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาเราจะเห็นแท่งเขียวออกมาเป็นแท่งใหญ่ๆแล้วก็ยาวๆเลยนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าบรรดาเหล่าธนาคารกลางเนี่ยมีการซื้อทองคำมากกว่าขายแท่งแดงด้านล่างเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะของการขายออกมานะครับทั้งนี้ครึ่งปีแรกธนาคารกลางต่างๆซื้อทองคำไป324ตันครับครึ่งปีหลังถือว่าซื้อแผ่วลงมานะครับ อยู่ที่ระดับ193ตันแต่โดยรวมๆทั้งปี มีการเข้าไปถือครองทองคำเพิ่มนะครับ463ตันปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 82% นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการเข้าถือครองทองคำเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบ30ปีนะครับทั้งนี้เนี่ยWorld Gold Council หรือสภาทองคำโลกให้เหตุผลว่าแนวโน้มเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวขึ้นแล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติที่ระดับ 3% นะครับทำให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆจำเป็นที่จะต้องมีการเข้ามาถือครองทองคำเพื่อป้องกันการด้อยค่าของสกุลเงินของตนนะครับเพราะว่าถ้าประเทศไหนมีทองคำเป็นทุนสำรองในระดับที่ค่อนข้างสูง ก็น่าจะทำให้เสถียรภาพของค่าเงินของประเทศนั้นๆมีเสถียรภาพนะครับภาวะเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นหรือมีแนวโน้มขยับตัวเร่งขึ้นมากๆเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่เร่งหรือบีบบังคับให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆจำเป็นที่จะต้องมีการเข้ามาถือครองทองคำในรูปแบบทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐลงนอกจากนี้นะครับต้องบอกว่าประเทศไทยเองก็มีการเพิ่มการถือครองทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเข้าถือครองทองคำหรือซื้อทองคำเพิ่มนะครับ อยู่ที่ระดับมากกว่า9อยู่ที่ระดับ90ตันนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นถ้าเทียบจากปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงระดับ 59% นะครับทั้งนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีทองคำเป็นทุนสำรองสูงถึง244ตันครับก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าการที่ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเขามีแนวโน้มหรือมี ธนาคารแห่งประเทศไทยที่ยังไม่ได้มีความพร้อมที่จะขยับหรือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามธนาคารกลางสหรัฐก็จำเป็นที่จะต้องมีการเข้าไปถือครองทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเพิ่มนะครับเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงหรือเป็นการป้องกันการอ่อนค่าหรือการด้อยค่าลงมาของสกุลเงินบาทดังนั้นพอมีการเปิดเผยว่าทองคำในรูปแบบของทุนสำรองระหว่างประเทศของไทยเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของค่าเงินบาทเนี่ยมีสัญญาณแล้วก็มีทิศทางของการแข็งค่าขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามาไล่ดูกันนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมเราจะเห็นว่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเข้าซื้อทองคำเพิ่มไปอีก 14.2 ตันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงถัดต่อจากนี้ไปครับก็คือไตรมาสแรกของปี 2022 World Gold Council ก็ยังมีการคาดการณ์ว่าบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆน่าจะมีแนวโน้มเข้ามาถือครองและก็สะสมทองคำเพิ่มนะครับก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่น่าจะทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่า น่าจะมีแรงซื้อทองคำสลับกลับเข้ามาเพิ่มเลยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ประคับประคองแล้วก็พยุงในส่วนของทองคำเอาไว้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนในสัปดาห์นี้นะครับ YLG แนะนำให้จับตาดูสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับทั้งนี้ล่าสุดเองกระทรวงกลาโหมของสหรัฐมีการส่งทหารไปถึงประเทศโปแลนด์นะครับ เพื่อเสริมกำลังกองทัพของชาติสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตในยุโรปตะวันออกนะครับกระทรวงกลาโหมของสหรัฐแจ้งว่าณปัจจุบันเนี่ยมีการให้ทหารของสหรัฐ 8,500 นายมีการเตรียมพร้อมนะครับที่จะทำสงครามแล้วก็มีการเตรียมพร้อมที่จะถูกเรียกตัวฉุกเฉินแล้วก็เข้าประจำการในส่วนของยุโรปตะวันออกเพื่อ ป้องกันสถานการณ์ความตึงเครียดหรือเป็นการป้องกันหรือป้องปรามไม่ให้รัสเซียมีการบุกยูเครนนะครับแม้ว่ารัสเซียจะมีการออกมาปฏิเสธแล้วก็แสดงท่าทีคัดค้านต่อการกระทำของสหรัฐแล้วก็ชาตินาโต้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสหรัฐเองก็ยังมีการมุ่ง เป้าแล้วก็มีการแสดงถึงท่าที ส่งสัญญาณในรูปแบบของความเชื่อมั่นว่ารัสเซียเองเนี่ยเตรียมที่จะมีการบุกเข้าไปยึดครองในส่วนของตัวยูเครนอย่างชัดเจนนะครับล่าสุดเองกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็แถลงว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐเนี่ยได้รับข้อมูลว่ารัสเซียมีแผนที่จะจัดการทำในส่วนของคลิปวิดีโอปลอมเพื่อสร้างสถานการณ์ในการชอบธรรมต่อแนวโน้มที่รัสเซียจะมีการบุกเข้าไปยึดครองยูเครนได้นะครับซึ่งพอรัสเซียทราบข่าวก็มีการออกมาปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าวแล้วก็มีการออกมาเปิดเผยว่าถูกกล่าวหาหรือถูกโจมตีจากทางฝ่ายสหรัฐนะครับซึ่งท่าทีดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกว่าก็มีอีกฝ่ายหนึ่งก็คือในส่วนของฝั่งฝรั่งเศสนะครับก็พยายามมีการนัดประชุมแล้วก็พยายามเจรจานะครับซึ่งทำเนียบเครมลินของรัสเซียมีการเปิดเผยแถลงการออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าวันนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียจะหารือกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาคองของฝรั่งเศสซึ่งประเด็นข้อเรียกร้องของรัสเซียแล้วก็การเรียกร้องของนาโต้เนี่ยจะมีการถูกหยิบยกแล้วก็มีการหารือกันครั้งนี้ระหว่างผู้นำรัสเซียกับผู้นำฝรั่งเศสนะครับหลายชาติหลายฝ่ายก็มีการคาดการณ์ครับว่าน่าจะสามารถหาข้อยุติหรือหาแนวโน้มที่จะสามารถยุติในส่วนของประเด็นความตึงเครียดหรือลดผลกระทบจากการที่รัสเซียจะบุกยูเครนได้นะครับดังนั้นประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนจับตาดูนะครับเพราะว่าถ้าสถานการณ์รัสเซียยูเครนคลี่คลายนักลงทุนก็จะโยกเม็ดเงินลงทุนจากทองคำไปยังสินทรัพย์เสี่ยงตลาดหุ้นก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นแต่ถ้าสถานการณ์กลับมาตึงเครียดหรือมีแนวโน้มที่จะสู้รบหรือเคลื่อนกำลังทางการทหารเสริมทัพเสริมกำลังกันอีกนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยน่าจะทำให้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกขยับขึ้นความเสี่ยงเกี่ยวกับเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นความเสี่ยงที่เศรษฐกิจจะชะลอตัวลงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อก็จะได้รับแรงหนุนและแรงกระตุ้นเพิ่มตามไปด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำจับตาสถานการณ์ในประเทศนะครับเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทแล้วก็ตลาดหุ้นของไทยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าการระบาดของโควิด -19 ณ ปัจจุบันมีสถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่วันนี้ทะยานขึ้นมาที่ 10,470 คนนะครับแล้วก็ถ้ามาดูจากจำนวนการตรวจผ่านระบบ ATK พบว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ระดับ 4,527 รายนะครับถ้าเอา ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่รวมกับผลตรวจติดเชื้อทาง ATK นะครับพบว่าวันนี้เราเห็นจำนวนยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยขยับแล้วก็ไต่ขึ้นมาที่ระดับ 15,000 แล้วนะครับขณะที่ยอดผู้รักษาหายอยู่ที่ 8,711 รายเท่านั้นเองนะครับติดเชื้อรายใหม่กับรักษาหายเนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการต่างกันแล้วก็ฉีกกันในระดับที่ค่อนข้างมากแต่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าจำนวนยอดผู้เสียชีวิตรายใหม่ยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับเราก็ยังมีความหวังว่าแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะเร่งตัวขึ้นหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่อาการเจ็บป่วยรุนแรงอย่างเช่นปอดอักเสบและยอดใส่เครื่องช่วยหายใจก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นและก็จำนวนยอดผู้เสียชีวิตก็เลยยังไม่ได้ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นตามนะครับแม้ว่าปัจจัยดังกล่าวจะกดดันการลงทุนในตลาดหุ้นของไทยแล้วก็กดดันในส่วนของค่าเงินบาทอาจจะทำให้อ่อนค่าขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขของไทยมีการออกมายืนยันนะครับว่าถ้าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของไทยเองเนี่ย ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 5-6 หมื่นรายต่อวัน ก็ไม่มีแนวทางหรือไม่มีแนวโน้มที่กระทรวงสาธารณสุขจะเสนอให้เกิด มาตรการหรือรูปแบบของการล็อกดาวน์การปิดเศรษฐกิจหรือการปิดเมืองเพื่อควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะครับสัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อจะเร่งตัวหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่จำนวนยอดผู้ป่วย อาการรุนแรงอย่างเช่นปอดอักเสบแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจรวมทั้งจำนวนยอดผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้เร่งตัวขึ้นตามไปด้วยนะครับดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็เลยยังไม่ได้มีความวิตกกังวลเสนอมาตรการการล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองหรือการปิดเศรษฐกิจนะครับแนวโน้มดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ประคับประคองตลาดหุ้นของไทยเอาไว้ ให้อ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ไม่เยอะแล้วก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนให้ทิศทางค่าเงินบาทยังคงมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูจากแนวโน้มและเซนติเมนต์ของตลาดหุ้นไทยนะครับเราจะพบว่าช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทยโดย SET50 Index Future ขยับและปรับตัวขึ้นมาชนไฮที่ระดับ 998 นะครับปิดตลาดในระดับสูงก็คือ 996 จุดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีการชนระดับ 998 ถึง 3 ครั้งนะครับในรอบที่ผ่านมาในช่วง ต้นเดือนกันยายนแล้วก็ในส่วนของ ปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในส่วนของ ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็มีชนและทดสอบระดับดังกล่าวอีกครั้งทั้งนี้เนี่ยการทดสอบหลายๆครั้งแล้วไม่ผ่านนะครับสะท้อนให้เห็นถึงแรงขายในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง YLG จึงแนะนำว่า น่าจะเป็นลักษณะของการเสี่ยงเปิดสถานะ short เล่นสั้นนะครับที่แนวต้านสำคัญในโซนระดับ 998 จุด ถ้าดัชนียังไม่สามารถผ่านหรือขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ ก็เปิดสถานะขายในตัว S50 H22 เพื่อเล่นสั้น หวังทำกำไรจากการแกว่งตัวหรือการปรับตัวลงในช่วงสั้นนะครับ เมื่อดัชนีอ่อนตัวและย่อตัวลงนะครับ ให้ดูว่าจะมีโลใหม่ต่ำกว่าระดับ 922 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไหม ถ้ามีโลใหม่ต่ำกว่าระดับ 922 จะขายเพิ่มก็ได้นะครับ แต่เรามองว่าแนวรับไม่น่าจะลึกมากนัก น่าจะอยู่ที่ฐานของดัชนีในโซนระดับ 987 ถึงระดับ 984 ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ดัชนีเคยชนขึ้นมาแล้วไม่ผ่านแล้วเกิดการย่อตัวลงไป แล้วก็เคยเป็นจุดที่ดัชนีอ่อนตัวและปรับฐานลงมา แล้วเกิดการเด้งขึ้นหรือการดีดตัวกลับนะครับ ถ้ามีการอ่อนตัวและย่อตัวลงไม่เยอะ ก็ให้เข้าซื้อคืนหรือปิดสถานะขายที่แนวรับระดับดังกล่าวนะครับ เพื่อเป็นการเล่นสั้นแล้วก็เล่นรอบนะครับ โดยแนวโน้มและโมเมนตัมเนี่ยเรายังมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้าง แล้วก็ทรงตัวในระดับสูงสำหรับตัว SET50 Index Future ก็เลยทำให้ทิศทางตลาดหุ้นของไทยเนี่ย ไม่น่าจะลงมากนัก แล้วก็ค่าเงินบาทก็อาจจะมีลักษณะของการ ไม่ได้กลับไปอ่อนค่ามากนัก หรือว่าอาจจะอยู่ในโมเมนตัมที่แข็งค่าได้บ้างนะครับ มาดูในส่วนของตัว Single Stock Future นะครับ YLG แนะนำในส่วนของตัวบริษัทชิโนไทย Engineering หรือว่า STEC นะครับ ทางนี้เนี่ย STEC ดำเนินธุรกิจก่อสร้างทุกประเภทนะครับ ทั้งงานโยธา งานเครื่องจักร ตัวชิโนไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าในปี 2022 หรือว่าปีนี้ น่าจะรับรู้รายได้อยู่ที่ระดับ 3.3 หมื่นล้านบาทนะครับ เนื่องจากปัจจุบันมี backlog หรือว่ามีงานในมือเนี่ยอยู่แล้ว 1.1 แสนล้านบาทนะครับ ที่จะรับรู้รายได้ในปีนี้ คาดการณ์ว่าในปี 2022 จะมีงานใหม่ๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 40,000 ล้านบาทนะครับ จากการประมูลงานภาครัฐ แล้วก็งานภาคเอกชนเนี่ยที่จะออกมาในปีนี้ น่าจะมีการทยอย ออกมาเนี่ยอีกประมาณ 3-4 หมื่นล้านนะครับ ทางนี้เองก็คาดการณ์ว่าตัวชิโนไทยเนี่ยน่าจะได้งานประมูลทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเพิ่มมาบ้างนะครับ ก็น่าจะทำให้การรับรู้รายได้ในปีนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าระดับ 3.3 หมื่นล้านบาทเลยนะครับ ทางนี้ล่าสุดก็เพิ่งได้งานประมูลการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูนลาดบูรณะมานะครับ ก็น่าจะทำให้ backlog ในมือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ถ้ามีการเซ็นสัญญาเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในปี 2022 หรือว่าปีนี้นะครับ ภาครัฐเองมีเมกะโปรเจกต์ มูลค่าประมาณ 952,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นแผนการโครงการลงทุนเมกะโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าทางด่วนมอเตอร์เวย์สนามบิน ก็จะเพิ่มโอกาสให้กับตัวชิโนไทยได้ งานในโครงการดังกล่าวเพิ่มสูงขึ้นนะครับนอกจากนี้ต้องบอกว่าการจับมืออย่างพันธมิตรอย่างเช่นการร่วมประมูลงานกับ CK นะครับที่ได้งานของตัวรถไฟฟ้าสายสีม่วงไปเนี่ยทำให้ต้นทุนในการก่อสร้างลดลงลดความเสี่ยงจากงานบางอย่างในการก่อสร้างที่ไม่ชำนาญนะครับลดลงด้วยแล้วก็เพิ่มโอกาสในการชนะการประมูลเพราะว่าเอาคู่แข่งมาเป็นพันธมิตรแล้วก็ประมูลงานจ็อบเดียวกันหรืองานเดียวกันนะครับทิศทางดังกล่าวก็น่าจะทำให้ตัว ชิโนไทยเอนจิเนียริ่งเนี่ย มีแนวโน้มผลประกอบการขยับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้นะครับเราให้แนวรับนะครับ 14.70 บาท รับสำคัญอยู่ที่ 14 บาท 20 ตังค์ครับถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาไม่หลุดในส่วนของโซนแนวรับดังกล่าวหรือกรอบด้านล่างนะครับยังแนะนำเข้าซื้อหรือเปิดรองตัว STEC H22 นะครับเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นครับ 15.60 บาท แล้วก็กรอบด้านบนเนี่ยมองเป้าหมายว่าขึ้นไปได้ มากๆเนี่ยน่าจะอยู่ได้ถึง 16.30 บาทนะครับก็เป็นโซนกรอบแนวรับแนวต้านที่ต้องจับตาครับ ช่วงนี้ YLG Future นะครับก็มีโปรโมชั่นลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงสูงสุด 80% นะครับ Set 50 เนี่ย 15 บาท Go Online คิด 40 บาทต่อสัญญาครับ USD Future คิดเพียงแค่ 5.50 บาท แล้วก็ Block Trade คิดเพียงแค่ 0.07% นะครับนอกจากนี้ YLG Future ยังสามารถพาลูกค้าไปเทรดในตลาด CME Group ไม่ว่าจะเป็นทองคำโคเมกน้ำมันไนเมกนะครับก็สามารถเข้ามาเปิดพอร์ตทำการเทรดกับ YLG ได้ก็สามารถไปเทรดในตลาด CME ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดนอกจากนี้ยังสามารถเทรดในส่วนของดอลลาร์สหรัฐได้ด้วยนะครับS&P 500 NASDAQ Dow Jones หรือว่า Bitcoin หรือว่า Ethereum ที่เป็นสกุลเงินดิจิตอลก็สามารถทำการซื้อขายหรือก็ทำการเทรดได้เช่นกันครับ มาดูในส่วนของแนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมในส่วนของตัวราคาทองคำกันดีกว่าครับว่าจะมีทิศทางแล้วก็มีโมเมนตัมอย่างไรนะครับทางนี้เนี่ยทองคำในระยะสั้นยังคงมีทิศทางแล้วก็โมเมนตัมในรูปแบบของการแกว่งตัวในกรอบที่มีลักษณะของการค่อยๆขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่ากรอบหรือ channel แนวต้านด้านบนเนี่ยแม้ว่าจะมีสัญญาณและมีโมเมนตัมเป็นรูปแบบของการเฉียงขึ้นก็ตามแต่ราคาอยู่ 1,809 1,810 ถือว่าใกล้กับกรอบที่เป็น channel แนวต้านด้านบนมากแล้วนะครับดังนั้นเราจึงแนะนำว่าในส่วนของทองคำเนี่ยไม่แนะนำให้ไล่ซื้อนะครับในส่วนของการลงทุนอาจจะรอจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวและย่อตัวลงมาเข้าใกล้กรอบแล้วก็ channel ที่เป็นแนวรับด้านล่างนะครับก็ให้แนวรับในโซน 1,800 ถึง 1,795 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับคิดเป็นเงินบาทก็ 28,000 บาทต่อบาททองคำถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวยังแนะนำเป็นลักษณะของการเข้าซื้อนะครับหวังทำกำไรระยะสั้นก็ไปขายที่กรอบด้านบนบริเวณ 1,815 เป็นไฮเมื่อวานเป็นไฮวันศุกร์แล้วก็ 1,820 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นกรอบด้านบนเป็นการเชื่อมระดับต่ำสุดตรงนี้กับตรงนี้เข้าหากันเพราะว่าถ้าราคาขยับแล้วปรับตัวขึ้นไปเนี่ยอาจจะติดแล้วก็ ยังไม่ผ่านในส่วนของกรอบ channel ระดับดังกล่าวถ้าไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามานะครับทั้งนี้สามารถเปิด long ในส่วนของตัว GO ได้นะครับ ก็มีในส่วนของส่วนต่างจากตัว Gold Spot เนี่ยอยู่ที่3เหรียญแนวรับ GO H22 จะอยู่ 1798 แนวต้านจะอยู่ 1823 นะครับก็ลงทุนในกรอบนี้ไปก่อนการเปิดสถานะซื้อหรือสถานะ long มีจุด stop loss ถ้าเป็น Gold Spot ก็ 1,780 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็น low ในช่วงของสัปดาห์ กลางเดือนของเดือนมกราคมถ้าเป็น GO H22 ก็ 1,783 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ในส่วนของฝั่ง YLG Bullion นะครับก็มีการลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลงครับสูงสุด 50% ปกติ 100,000 ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ 50,000 นะครับ 50,000 ซื้อทองคำแท่ง 99.99 ได้สูงสุด 1 กิโลทองคำแท่ง 96.5 ได้สูงสุดถึง 60 บาทนะครับนอกจากนี้ในส่วนของตัว YLG Bullion ก็ยังมีโปรแกรมออมทองนะครับก็เป็นการสะสมทองคำขั้นต่ำเพียงแค่วันละ100 บาทนะครับต่อเดือนขั้นต่ำต่อเดือนเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็โทร 026879888 นะครับ ครับทั้งนี้ในส่วนของปัจจัยที่ต้องจับตานะครับสำหรับวันนี้เองเนี่ยไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับแต่ว่าในฝั่งยุโรปจะมีการเปิดเผยในส่วนของตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนธันวาคมดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนของฝั่งยุโรปนะครับช่วงประมาณบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมงแล้วก็จะมีการแถลงการของคุณคริสตินลากาดในช่วง 4 ทุ่ม 45 นาทีนะครับก็อาจจะใช้ในส่วนของข้อมูลและก็ปัจจัยดังกล่าวเป็นปัจจัยขับเคลื่อนในส่วนของตัวราคาทองคำในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอให้โชคดีในการลงทุนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นยังไงก็อย่าลืมป้องกันตัวเองล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็มีกำไรในการลงทุนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ